พระราชวังเลิศล้ำ หลวงพ่อดำคู่เมือง รุ่งเรืองอุตสาหกรรม มีศีลธรรมชาวบางปะอิน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกระผมสมบัติพารวย ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมุ่งสู่อโยธยาศรีรามเทพนคร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไปดูที่ดินแปลงไม่ใหญ่นะครับ ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้ทางหลวงแผ่นดิน 347 ปทุมธานีบางปะหัน เพียงแค่ 120 เมตรเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 347 ปทุมธานีบางปะหัน มุ่งสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้นะครับ ข้ามสะพานเกาะเกิด เพื่อที่จะมุ่งไปยังแปลงที่ดิน ตรงนี้เตรียมตัวกลับรถครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ติดธุระอะไรนะครับ ยังไงอยากให้ท่านผู้ชมอยู่เป็นเพื่อน ชมกันเพลินๆไปก่อนนะครับ วันนี้รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ที่ดินแปลงไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไม่ตรงไปนะครับ ด้านหน้าคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กลับรถเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับตามลูกศรเราก็จะเลี้ยวขวาไปยังแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชม จากตรงนี้ไปยังแปลงที่ดินนะครับ เพียงแค่ 120 เมตรเท่านั้นเอง ถนนก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตกว้างประมาณ 5 เมตร ทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ตามลูกศรชี้นี่คือแปลงที่ดินนะครับ ขนาด1ไร่ 96 ตารางวานะครับ ที่จะพาท่านผู้ชมมาชมและสัมผัสในวันนี้ ก่อนอื่นก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงกันก่อนนะครับ นี่คือภาพด้านหน้าแปลงที่ดิน ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาและถนนที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 347 นะครับ ปทุมธานีบางปะหัน ช่องจราจร 6 ช่องจราจรด้วยกันนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพโดยรอบนะครับท่านผู้ชม ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับแบบนี้เลยครับ ทางสัญจรสะดวกสบายมากนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นแหล่งชุมชนมีตลาดนัด มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับร้านสะดวกซื้อ ครบครันกันเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่ครับกำลังมองหาหรือว่าแสวงหาที่ดินที่จะมา ปลูกบ้านสร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าจะนำมา แบ่งขายนะครับแบ่งล็อกขายตลอดจนทำเป็นบ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหอพักอพาร์ตเมนต์ เหมาะมากครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม น้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ ที่ไม่ติดธุระนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับวันนี้ พอสมควรนะครับก็ยาวพอสมควรแต่ว่า สวยงามจริงๆนะครับนะนี่คือบรรยากาศมุมสูงนะครับ ให้ดูแม่น้ำเจ้าพระยาเพลินๆไปก่อน สะพานเกาะเกิดนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่หมู่ 6 บ้านสามเรือนตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับท่าน นี่ก็จะเป็นด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับตามลูกศรชี้นั่นคือแปลงที่ดินนะครับ ห่างจาก ทางหลวงแผ่นดิน347เพียงแค่120เมตรห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็120เมตรเช่นกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีขนาด1 ไร่ 96 ตารางวา ห่างจากทางหลวงแผ่นดิน347เพียงแค่120 เมตรเท่านั้นเอง ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้าแปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือครับท่านผู้ชม นี่ก็จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมทางด้านข้างแปลงที่ดินนะครับ หน้าแปลงที่ดินนะครับกว้าง30 เมตรท้ายแปลง35 เมตรนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับซ้ายมือก็64 เมตรและก็อีกฟากหนึ่งนะครับทางด้านขวามือมองจากด้านหน้าแปลงที่ดินก็58 เมตรนะครับโดยประมาณ เอกสารสิทธิ์นะครับก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส.4 จไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะ เสมอถนนนะครับ นี่ก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะครับโดยรอบแปลงที่ดินอีกมุมหนึ่งนะครับดูไปเรื่อยๆ360 องศากันเลยทีเดียว ประกอบการตัดสินใจว่าสิ่งที่กระผมได้กล่าวไปนั้น มันจริงเท็จประการใดนะครับท่านผู้ชมจะเป็นคนตัดสินใจได้เองว่า จริงหรือไม่จริงก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วล่ะครับผมก็เป็นเพียงแค่มานำเสนอว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ1 ไร่ 96 ตารางวา รูปลักษณะเป็นอย่างนี้ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับห่างจากถนนหนทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพียงแค่นะครับ120 เมตรเท่านั้นเองครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นมองจากท้ายแปลงที่ดินนะครับ ให้เห็นนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ เป็นชุมชนนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเป็นชุมชน อยู่ตรงนี้ไม่เหงาอย่างแน่นอนแล้วก็ผมว่าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ใหญ่และก็สามารถที่จะมาทำประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะมาแบ่งล็อกขายจัดสรรสร้างบ้านนะครับหรือว่าจะสร้างทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอพาร์ตเมนต์ต่างๆสวยงามทีเดียวเลยครับท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงแค่30 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ 44 กิโลเมตรห่างจากที่ว่าการอำเภอบางปะอินเพียงแค่ 8 กิโลเมตร ห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ 25 กิโลเมตรครับ ห่างจากเทศบาลตำบลเกาะเกิด 1.5 กิโลเมตร เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นในพื้นราบนะครับภาคพื้นดินว่าหลังจากที่ดูในมุมสูงแล้ว อยากจะรู้นักว่า ข้างบนกับภาคพื้นดินเนี่ยจะต่างกันแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ จะพาท่านผู้ชมแปลงนี้ไม่ใหญ่นะครับก็เดินได้ทั่วถึงอย่างแน่นอน ไม่เหนื่อยครับท่านผู้ชม สุขใจและก็มีความสุขที่ได้มีโอกาสได้มา นำสิ่งที่ดีๆนะครับบางท่านผู้ชมบางท่านก็กำลังมองหาหรือว่าแสวงหาแปลงที่ดินอยู่ขนาดประมาณนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้แหล่งชุมชนไฟฟ้าประปาพร้อมแบบนี้โอ้โหสุดยอดมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรบางปะอินนะครับ ประมาณ 4.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับห่างจากโรงพยาบาลบางปะอิน 7.9 กิโลเมตร นะครับแล้วก็ห่างจากวัดเชิงท่านะครับบางปะอินโรงเรียนวัดเชิงท่าเพียงแค่ 1.6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากวัดพญาญาติหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ประมาณ 1.4 กิโลเมตร ห่างจากอุทยานประวัติศาสตร์ ในส่วนของการท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ การเรียนรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์วิหารพระมงคลบพิตรพระราชวังโบราณ วัดธรรมิกราช หรือวัดพระรามก็เพียงแค่ 22 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมดูโดยรอบนะครับนั่นก็จะเป็นถนนที่เชื่อมมาจากทางหลวงแผ่นดิน 347 นะครับ ก็อย่างที่กระผมได้นำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นั้น ก็จะอยู่ติดถนน 3 ด้านนะครับ และก็อยู่ห่างจากตลาดนัดเลียบทางรถไฟบางปะอินเมืองใหม่ประมาณ 8 กิโลเมตร ห่างจากโลตัสบางปะอินประมาณ 13 กิโลเมตร ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปให้สุดท้ายแปลงที่ดินเลยนะครับตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวเขตที่ดินด้านท้ายแปลงที่ดินครับนี่ก็จะเป็นด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชม อยู่ห่างจากศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้ บนเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ประมาณ 3.3 กิโลเมตร ท่านผู้ชมครับ การเดินทางการสัญจร ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก เพียงแค่ 4.7 กิโลเมตร ห่างจากด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษอุดรรัตยาบางปะอิน 7.8 กิโลเมตร และห่างจากด่านเก็บค่าผ่านทางระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินโคราช ที่จะเปิดในเวลาอันใกล้นี้เพียงแค่ 7.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็เดินทางมาจนสุดแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ 1 ไร่ 96 ตารางวา อยู่ติดถนน 3 ด้าน ห่างจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 347 ปทุมธานีบางปะหัน เพียงแค่ 120 เมตรเท่านั้นเองห่างจาก แม่น้ำเจ้าพระยา ก็ 120 เมตร และก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้พิจารณาอีกสักแปลงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไว้เป็นทางเลือกในการที่จะมาสร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัย หรือว่าจะแบ่งจัดสรรสร้างทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมต่อยอดธุรกิจของท่าน ตรงนี้ถือว่าสะดวกสบายนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน แล้วก็ ไฟฟ้าประปาก็พร้อม ที่ดินขนาด 1 ไร่ 96 ตารางวา เจ้าของขายในราคา 3,500,000 บาท ท่านผู้ชมท่านใด ที่สนใจนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถ โทรมาสอบถามที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0886531931 จะลืมเสียไม่ได้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนมาถึงตอนนี้ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมในคราวถัดไป ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีเงินใช้ สุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ